รวบมอนมาแล้วเราก็โดด แทงเข้าไป เคียโลเคียโล แทงเข้ามา แทงเข้ามา กายล่าง แทงเข้าไป แทงเข้าไป เออ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น Xiao สี่สิบ หนึ่งตัวละครที่ทุกคนต้องมี ความมันของเขาอลังการมาก โดดพุ่งโดดพุ่ง ก็เลยจะเอามาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ คู่กับอาวุธ Battle Pass เป็นอาวุธที่ใกล้เคียงกับอาวุธ ห้า ดาว แต่พลังโจมตีพื้นฐานของเขาจะน้อยมากกว่านะครับ ถ้าอาวุธ ห้า ดาวหอกเขียวในพลังโจมตีพื้นฐานเลเวล เก้าสิบ นะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คืออันนี้มันน้อยกว่าประมาณ สองร้อย กว่าแหละ แต่อัตรา critical นะฮะจะมากกว่า ส่วนออฟนะครับก็พอทูรูที่ไถไปได้อยู่ เพราะออฟของเขานะครับเมื่อมีศัตรูอย่างน้อย สอง ตัวอยู่ใกล้ตัว จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีศัตรูน้อยกว่า สอง ตัวอยู่ใกล้ตัว จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คืออาวุธอันนี้นะถ้าจะให้ดีเลยก็คือเราควรที่ต้องขัด ห้า ดาวนะครับถ้าเป็นไปได้ขัด ห้า ดาวที่ไหนนะขัด ห้า ถ้าเราขัด ห้า นะครับพลังโจมตีตรงนี้จะเพิ่มเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกันก็จะเพิ่มเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนอันล่างนะครับพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่การที่เราจะทำอาวุธอันนี้ ห้า ดาวได้เนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าต้องเล่นนานขนาดไหนนะฮะเพราะว่า Battle Pass นะครับก็จะมาทุกๆ สามสิบเก้า สี่สิบ วันราวๆเนี่ยเก็บเลเวลให้ถึง สามสิบ เราก็เลือกได้แค่ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตัวนี้จะมานะครับคือถ้าใครทำขัด ห้า แล้วรบกวนบอกด้วยนะครับว่ามีความแรงขนาดไหน แต่ถ้าใครมีอาวุธ หก ดาวนะฮะก็ใช้ หก ดาว ส่วน Artifact ที่มีณปัจจุบันนะครับให้ดูคร่าวๆก่อน ก็จะใช้ Artifact Virescent Wanderer สอง ชิ้น เพราะว่าจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะใช้ Gladiator นะครับที่จะบวกพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเราใส่ สอง ชิ้น ออฟที่มีให้ดูก่อนก่อน <laughs> ให้ดูก่อนนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีความแรงคีเยอะๆจะดีมาก เพราะว่าตัวละครนี้นะครับเขามีอัตราคีที่สูง ยิ่งเราใส่อาวุธคีไปแล้วนะครับโอกาสติดคีก็จะยิ่งเยอะ ฉะนั้นเราเน้นความแรงคีอย่างเดียวได้เลยนะครับแต่ถ้ามีพลังโจมตีด้วยก็จะดีเนาะแต่นี้ไม่สุดนะครับเอามาให้ดูก่อนว่ามีความแรงขนาดไหน ชิ้นที่สองนะครับนี่ใส่เป็นแบบนี้ <laughs> อัตรา critical สิบสี่เปอร์เซ็นต์พลังโจมตีนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ความแรงคีอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับชิ้นที่สามอันนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่เลย มีอัตรา critical นะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ความแรงคีนะครับ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ส่วนอันที่สี่นี่ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือโบนัสความเสียหายธาตุลมยังไงเราก็ต้องใช้อันนี้เนาะงั้นความแรงจะไม่สุดนะครับส่วนอันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นความแรงคีนะฮะใส่ไปก่อนความแรงคีออฟล่างเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามีพลังโจมตีและอัตรา critical จะแจ่มมาก ค่าสถานะโดยรวมณปัจจุบันนะครับ เอส พี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด พลังป้องกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ความชำนาญธาตุ ยี่สิบสาม พลังกายสูงสุด สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์และละเอียดนะครับเนื้อใน อัตรา critical นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ความแรงคีหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างล่างหน่อยโบนัสความเสียหายธาตุลมนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือในส่วนของข้อมูล status พูดในส่วนของกลุ่มดาวถ้ามีดีไหมมีดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราปลด ซี หนึ่ง ไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มจำนวนการใช้สกิล E เพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งคือสกิล E ของเราเนี่ยจะกดได้สองครั้งนะครับเป็นสกิลพุ่งไม่ว่าจะกดที่พื้นกดกลางอากาศนะครับอันเนี้ยปกติพื้นฐานจะกดได้สองครั้งเนาะแต่ถ้าอัพไปมันก็จะได้สามครั้งมันจะโหดมากขึ้นนั่นเองในส่วนของพรสวรรค์เราควรที่จะต้องเน้นอัพอะไรบ้างหลักๆนะฮะถ้าจะให้สกิลพุ่งเนี่ยมีความแรงเราควรที่จะต้องเน้นอัพสกิลแรกนะครับโจมตีธรรมดาเพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นการโจมตีธรรมดาหรือโจมตีแบบปกติเนี่ยเขาก็ยังมีการโจมตีแบบอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีความเสียหายพุ่งลงความเสียหายพุ่งถึงพื้นจากที่ต่ำที่สูงอะไรประมาณเนี้ยยิ่งอัพสูงนะครับความแรงก็จะยิ่งเยอะขึ้นถ้าเป็นไปได้นะครับเน้นให้สกิลนี้เลเวลสิบก่อนรองลงมาก็จะเป็นสกิล Q นะครับเป็นสกิลไก่ล่างอันนี้เราควรที่จะต้องอัพถึงเลเวลเจ็ดเพราะว่าถ้าไม่อัพสกิลนี้ขึ้นถึงเลเวลเจ็ดนะครับก็จะเสียเลือดไปเรื่อยๆเลเวลหกเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราอัพขึ้นเลเวลเจ็ดปุ๊บก็จะเสียเลือดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวิส่วนถ้าเราอัพเลเวลแปดเลเวลเก้าเลเวลสิบเนี่ยมันก็จะเสีย สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับคือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสุดแล้วแต่ถ้าไม่ถึงเลเวลเจ็ดอย่างที่เกิดนะครับมันจะเสียค่อนข้างเยอะตัวละครอาจจะยืนไม่ไหวน่าจะตายได้ง่ายส่วนสกิล E นะครับค่อยอัพเป็นอันดับสามแล้วกันนะสกิลโจมตีแบบปกติเน้นเป็นหลักหรือว่าเราจะอัพสกิล Q ก่อนก็ได้นะครับให้ขึ้นเลเวลเจ็ดแล้วก็ลงโจมตีแบบปกติยาวๆได้เลยส่วนพรสวรรค์ติดตัวมีอะไรบ้างภายใต้สภาวะเอฟเฟกต์ Band of All Evil ความเสียหายทั้งหมดของเซียวจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ภายในช่วงเวลาต่อเนื่องของสกิลจะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามวิโดยโบนัสความเสียหายนี้จะเพิ่มได้มากสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ถ้าลงเลเวลเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วนะครับอืมดีพรสวรรค์ต่อมานะครับหลังจากที่เราปล่อยเลเวลติกวิ่ง Cycling จะทำให้การปล่อยสกิลนี้ซ้ำอีกครั้งนะฮะสกิล E เนี่ยภายในเจ็ดวิจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดซ้อนทับกันได้มากสุดสามครั้งเป็นเวลาเจ็ดวิซึ่งจะรีเซ็ตเวลาต่อเนื่องเมื่อเกิดการซ้อนทับกันส่วนพรสวรรค์สุดท้ายนะครับเอาไว้ปีนเขาจะลดอัตราการเสียพลังกายจากการปีนลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่มีตัวละครนี้การปีนการเก็บของนี่ก็จะง่ายแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครเก็บของกันแล้วซึ่งสำหรับตัวละครเซียวนี้นะครับทีมณปัจจุบันเนี่ยจะเล่นได้หลากหลายทีมมากๆส่วนใหญ่เขาเอาไปเข้าคู่กับจงลีแต่ในที่นี้ไม่มีจงลีให้ดูนะครับก็จะแนะนำเป็นทีมเซตไฟกับลมละกัน การใส่ไฟสองตัวนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการใส่ลมสองตัวนะครับก็จะลดการใช้พลังกายลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ของสกิลลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ที่สำคัญนะครับหลักๆในทีมเนี่ยควรที่ต้องมีสาย heal ถ้าไม่มีแบนเดตนะครับก็ใส่จีนใส่ไฟหนึ่งตัวเออไฟเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้อ่ะเอามาเปิดโล่หรือจะเป็นน้องหมีเอามาเปิดกรงจักรก็ดีแต่ถ้าไม่มี heal ใช้เบนเดตตอบโจทย์เนาะแต่ถ้ามีก็จะพาให้เราเนี่ยผ่านด่านผ่านหอได้ง่ายมากขึ้น และก็สำหรับข้อดีในการที่เราเล่นทีมแบบนี้นะครับก็จะมีชูโค้ดเนี่ยคอยเก็บ energy ให้เซียวทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานท่าไม้ตายของเซียวได้ต่อเนื่องมากขึ้นยิ่งถ้าเรามีสมุดเก็บเกจด้วยแล้วถ้าทำถึงขัดห้าได้นะจะแจ่มมากเพราะว่าเมื่อติด critical ปุ๊บก็จะได้รับพลังงานหกหน่วยทันทีและระยะเวลาเนี่ยก็จะลดลงไปขัดห้ามันจะอยู่ประมาณสักหกวิมั้งและสำหรับชูโค้ดนะครับเมื่อเราปลด ซี หนึ่ง การกด skill E ก็จะได้สองครั้งเหมือนกันนะครับเอออ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้ไม่มีเกจพลังงาน เราหาตัวละครก่อนนะครับ ไป skill ปล่อยบึ้มบึ้ม นี่ฮะได้ธาตุเขียวนะฮะ <laughs> สีเขียว ปึ๊บส่วนเซียวก็จิ้มไปครับผมก็ได้เกจพลังงานในสองครั้งไงลองดูใหม่นะครับ เก็บพลังงาน กด skill สองครั้งเรียบร้อยนะครับได้ทางไม่ตายแล้ว กดใช้เลยโดดแทงโดดแทงนะฮะ หมูนูหมูนู โดดโคตรไกล การเคลียร์ monster ในด่านเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะฮะ <laughs> เล่นตอนนี้มันก็มัน โดดโดดอยู่ถ้า monster อยู่ไกลนะครับก็กระโดดจิ้มไปแล้วก็กดแทงก็ได้เหมือนกันแป๊บเดียวหมดอ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองใน dungeon เพิ่มเติมนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอกินอาหารก่อน ก็จะเป็นกินอาหารห้าดาว แล้วก็กินอาหารเพิ่มความแรงของธาตุลมปั๊บซึ่งจะทำให้ตัวละครณปัจจุบันมีพลังโจมตีสูงถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็อัตรา critical จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบนัสความเสียหายธาตุลมนะจะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มอนนอกด่านมันอ่อนไป ลองใน dungeon นี่แหละ จะได้รู้ผล ปลาเปิดเลยครับผม bandage นะฮะบอย skill จูโค้ดนะครับ รวบมอนมาแล้วเราก็โดดแทงเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย คือการโดดไม่อมตะนะครับ แต่มันอยู่ สี่หมื่นนะไม่แรงมากแป๊บเดียวหมด <laughs> ไวเกินอ่ะลองทดสอบเป็นด่านนี้ดูนี่ครับ อีคือโซไปแล้วนะ ชึบเปิดครับ รวบมา เสียวนะฮะกายล่าง แทงเข้าไป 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 อ่าเหลืออีกสองตัวตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ย แทงเข้าไป เก็บเกรดนะครับระหว่างนี้อ่ะคราวนี้เรามาลองเลยครับกับบอสเดี่ยวกันบ้างนะฮะเสียวมาโจมตีบุ้ง ตื่นตื่นเร็ว ตื่นเร็วโอเคตื่นแล้วใช่ไหมตื่นแล้วปล่อย skill กายล่างโอเคชอบแหลกหน่อยนะฮะ คิโลคิโล คิโล คิโลโดนตี นี่เก็บผนึกกันเก็บผนึก เก็บผนึก เออ เออโดดหลบ skill ได้นะฮะ โคโคด้ามันอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง อืมเก็บ โอ้โอ้ เก็บก่อนเรารีบเรารีบเราไม่ใช่ไอ้สายตอบโต้นะฮะ คือดัส เออพลังงานมา พลังงานมา พลังงานมาหลบเอาพลังงานมา จังหวะนี้ เราจะพลังงานเอ้ยโดนระเบิด <laughs> ไม่มีโล่ไม่มีโล่ ไม่มีโล เออโดดโดดใส่ไปก่อนเออ เสียจะตายฮะเออจังหวะนี้ ขอเปลี่ยนเป็นชูโค้ดแล้วก็กลายร่างเคียโย เคียโย เคียโย มือโนมือโนมือโน มือโนประมาณนี้ครับผม เฮ้ย ช่างยากเย็นจริงๆและถ้าเป็นบอสด่านแบบปกติล่ะอันนี้เรามาลองบอสธาตุน้ำแข็งนะครับพืชน้ำแข็ง มือโนตีไปฮะ ขอเคลียร์โล่ก่อนเคลียร์โล่ก่อนเคลียร์ไป บึ้มแตกเรียบร้อยแต่ไง เปลี่ยน <laughs> โอเค skill ครับผม การล่าง สลับแทงเข้าไป แทงเข้าไป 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 ตายครับผมแป๊บเดียวจบง่ายมาก อย่างว่า full buff ก็อย่างเงี้ยกี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนถ้าเป็นหอคอย Abyss นะครับก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่อย่างว่าในหอคอยเนี่ยเราจะก็จะได้ buff เนี่ยถ้าเป็นผลนี้นะเมื่อตัวละครจัดการศัตรูได้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้าง cooldown skill ธาตุถ้าเรามีพุ่งสามครั้งอะ <laughs> โคตรมันแต่ว่าตัวละครนี้เป็น ซี ศูนย์ นะครับก็เลยต้องตามนั้นอันนี้ไม่ได้เพิ่มความแรงใดๆนะฮะ เปิดมาครับผม ปึ๊บ แบนเดด กายล่าง แทงเข้าไปแทงเข้าไป เออ ในหอไม่มี buff นะครับ ตีธรรมดาก็ได้บวบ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 โอ้โหอย่างเท่ อืออือไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะหลบก่อน หลบก่อนโอ้ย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 จะตายอือตีเข้าไป ไปซะไอ้ monster หลอกลวง เออขอเข้าไปหนึ่งทีฮะ เอเนจีไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อยแทงกายล่างครับผม ตื้อ มือโน มือโนมือโน เป็นไงแทงหลบแทงหลบ แทงหลบโอ้ย monster ถึกมากถึกมากถึกกันไป ถึกถึกไปแล้วไม่ไหว ถึกเหรอถึกเหรอ โลแตกไปซะบับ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  บึ้ม อือ อือ ขี่โลก่อนขี่โลขี่โลแล้วแทง ยังไง ยังไงเสีย เก็บเกตครับตัวนี้มาเก็บเกตอ่ากายล่างได้ละ กายล่างได้ละไม่โดดก็ได้ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาโชว์ ตีธรรมดาแทง เออ โอ้ถ้า skill level สิบนะครับน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยและนี่ก็จะเป็นตัวละครเซี่ยวตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับที่เล่นมันมากๆถ้าอัพ skill เต็มแล้วเดี๋ยวอาจจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ <laughs> ลงด่านทั่วไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะเล่นเป็นสี่ศูนย์ก็ตามแต่ตัวละครมันได้ยากนะครับก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โฮ้โห เท่จริงๆเลยตัวอะไรก็ไม่รู้